พนักงานออฟฟิศอายุงาน หนึ่ง ปีก็สามารถออกกระบะแคปได้ ฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรถอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีให้เลือกเป็น สิบ สิบ คัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo หรือ Isuzu D-Max นะคะ กับราคาเริ่มต้นแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้น มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันเลย คันนี้นะคะได้ สี่ ประตูไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้น ไม่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เราแต่งแม็กมาให้รอบคันกันเลยทีเดียว มูลค่านะคะกว่า สองหมื่น กว่าบาทเลยสำหรับแม็กนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากเราแต่งแม็กมาให้แล้วนะคะสำหรับด้านหลังของเรานะคะ เรายังแต่งในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเบาๆเลยทีเดียวนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ออกรถแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ในส่วนของ Isuzu D-Max Spec Cab นะคะสำหรับคันนี้นะคะเปิดแคปได้นะคะ เราแต่งซิ่งมาให้เหมือนกัน เป็นขวัญใจสายซิ่งเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mac N ไก Mac Well อาร์ อี สามสิบ นะคะ หรือว่า ซี อี สองแปด นะคะ ลูกค้าจัดเต็มได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนก็บอกเราได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับเหล็กค้ำหลบป้ายเหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะราคาเบาๆนะคะแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์แค่ สี่หมื่น กิโลนะคะ ย้ำว่าไมล์ สี่หมื่น กิโล ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้เป็นหน้าหมูป่านะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ไมล์แค่ สามหมื่น กิโลนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องหน้ารถนะคะอันนี้เราติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอก็ยังเป็นในส่วนของหน้าจอแบบทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแต่งแม็กนะคะ เพิ่มนะคะ อันนี้ก็บอกทางเราได้เลยนะคะ หรือชอบแบบเดิมๆนะคะ เอาไปทำงานนะคะ อันนี้ก็จัดไปเลยค่ะ หรือใครอยากจะได้ในส่วนของหน้า Rocco กับราคาที่สบายกระเป๋าขึ้นมานะคะ กับราคาแค่ สามแสน กว่าบาทนะคะ ออกรถแค่ เก้าพัน บาทกับหน้า Rocco คันนี้นะคะ บอกเลยว่าในส่วนของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแต่งซิ่ง อันนี้เราก็จัดให้ได้เหมือนกันนะคะ กับราคาผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น จัดไปได้เลยค่ะ หากใครสนใจรถกระบะแคปที่ผ่อนถูกถูกเริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 หรือติดต่อหาแอมโดยตรงค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ